สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะกระแสอุตสาหกรรมอาหาร รายการที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารในทุกวันศุกร์อย่างนี้กับน้องป๋องค่ะ และในวันนี้น้องป๋องมีคลิป special ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย แม้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ประเทศไทยจะเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลายระลอก แต่ในด้านการส่งออกอาหารนั้น ไทยส่งออกไปทั่วโลกราว หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านบาท เติบโตจากปีก่อนหน้าถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมูลค่าการส่งออกอาหารทั้งหมดนั้น แบ่งเป็นอาหารสำเร็จรูป สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท ตลอด สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมา มูลค่าการส่งออกอาหารสำเร็จรูปของไทยลดลงจากปีก่อนหน้าเล็กน้อย เนื่องจากได้รับผลกระทบรอบด้าน แต่คาดการณ์ว่าการส่งออกอาหารสำเร็จรูปในเดือนธันวาคม จะช่วยให้ยอดการส่งออกเติบโตราว สี่เปอร์เซ็นต์ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้บริหารสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป ขอกล่าวอวยพรปีใหม่ และส่งกำลังใจมายังทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิก สมาคม ผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปทุกท่านนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีสองห้าหกห้านะครับ เอ่อในช่วงปีที่ผ่านมาก็ เป็นปีซึ่งค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าอุตสาหกรรมอาหารเราจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า ธุรกิจใน section อื่นแต่ว่าปีหน้าก็คงจะเป็นปีซึ่งเราจะต้อง อดทนอยู่กับมัน เพราะว่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นของประเทศคู่ค้าของเรา แล้วก็สถานการณ์ความ ผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ซึ่ง เราก็จะต้องมาจับตาดูว่าดอลลาร์จะสามารถรักษาสถานภาพ ของการเป็นเงิน ที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าบริการของโลก ได้อีกหรือเปล่านะครับ เอ่อเราอาจจะต้องซ้ำด้วย กระหน่ำซ้ำเติมด้วยอัตราดอกเบี้ยซึ่งอาจจะต้องสูงขึ้นนะตามภาวะเงินเฟ้อนะครับ อย่างไรก็ตามครับขอให้พวกเราก็มีสติ ปัญญาที่ เฉียบแหลมนะครับมีกำลังใจที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ขอให้เราประสบพวกเราทุกคนนะฮะประสบแต่ความ สุขกายสบายใจแล้วก็สิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายนะครับ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ เอ่อปณิธานธนสารสมบัติกันทุกคนนะครับ ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมองค์อาจเกียรติคุณชัยนะครับ เลขาธิการสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับ ได้ดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ ได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ค้าขายดีมีกำไรทุกท่วนทั่วทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับท่านกรรมการแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ขอดลบันดาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับอวยพรขอให้ท่านกรรมการแล้วก็ ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการงานนะครับเฮงๆปังๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่าน ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุข แล้วก็เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป สมาคมคู่คิด มิตรการส่งออก
และท้ายนี้พวกเราชาว ที เอฟ พี เอ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของทุกท่านประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ หากท่านไม่อยากพลาดสาระดีๆ ที่จะมาเล่าเรื่องราวในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ และติดตามพวกเราผ่านทาง Facebook และ ไลน์ แอด ทาง คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องปองขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี